เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย มา กลับมาแล้ว ให้หายไปไปมามาอยู่นี่แหละเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับให้ทุกคนพัก ให้ทุกคนพัก หรือไม่งั้นเอาอาจจะได้มุมมองใหม่ๆอาจารย์ใหม่ๆว่าแนวทางมัน คล้ายกันไหมเหมือนกันไหมหรือว่า เด็ดกว่าไหม <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมให้เปิดมุมมองใหม่ๆค่ะบ่ได้เจอกันเนาะ ถ้าไม่ได้เจอกันถ้างั้นก็พัก ถ้าบ่มีอาจารย์ ที่ว่า ตรงหรือว่ายังไงก็เป็นอาจจะให้พักถ้าบ่ได้เล่นบ่ได้เจอกันก็พักก็ได้ครับให้ ให้พักนั่นแหละเนาะ วันนี้เราจะมาบอกบุญก่อนนะครับ เราก็พรุ่งนี้มีการ พรุ่งนี้เราจะไปเพ่น เพ่นอยู่วัด บ้านใหม่ไพวันวัดบ้านใหม่ไพวันไปเพน เลี้ยงเพนพระ แล้วเราจะพาไปชมว่า มี อาหาร กับเขาก็คือกับเขา กับเขาชั้นนั่นแหละครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ยังกับข้าวนี่ยังไม่มีเนาะมีแต่เตรียมแต่อาหารเตรียมแต่ มาม่า น้ำขนมปลากระป๋องแล้วเราไปรับชมกันครับ แล้วเราก็จะมาบอกหวยกันก่อนเนาะว่าเราเอาบุญมาฝากไปฝากบุญกันก่อนครับนะ นี่ครับเราจะทำ เราจะเตรียม มีน้ำมีมาม่านี่แหละเนาะเอาเท่าที่เราพอมีแรงพอมีไหวทำไปเรื่อยๆบ่ต้องไปทำที่เดียวที่เดียวเฮาก็บ่มีทุน เราก็สะสมบุญไว้ เราจะนำไปถวายพรุ่งนี้ครับ คือว่า ถวายเพลพระกับข้าวตอน กับข้าวฉันก็นอกอาหาร มีผักผลไม้ทั่วไปอันนี้เราเป็นอาหารแห้งนะเราเตรียมไว้เฉยเนาะ ก็จะมีนี่แหละ มาม่าปลากระป๋องกาแฟโอวัลติน ที่เป็นห่อกะห่อใหญ่ๆโหลดครับโหลดสิบซอง ร้อยซองเนาะร้อยซอง ทั่วไปเนี่ยนะครับผมนะกาแฟ สีเขียวสีแดงนิด ผู้ใด ถือกน้ำมือนี่แล้วเฮาจิลงไว้ กะชวนทำบุญครับชวนทำบุญด้วยกันนะ นี่ให้ดูก่อนว่ามันก็มีทุนบ่หลายดอกกะ สะสมบุญกันไปมา ไปฟังฮานอยกันก่อนเนาะ เรามา ใครจะร่วมบุญหรือว่าไม่ถูกก็ทำได้เนาะถ้าจะร่วมทำบุญน้ำกันไม่ถูกก็ทำได้ ถ้าถูก ก็แฮงมีทุนดีไปเลยนั่นนะแล้วเนาะครับเนาะ เรามาสะสมบุญไปด้วยกันครับไปฟัง ฮานอยต่อเลยพี่น้อง เราให้ดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญ เลี้ยงเพลเนาะเราเคยเราวันที่หนึ่งเราเลี้ยงเพลที่บ้านไปแล้วเนาะ เราก็เปลี่ยน ว่าไปทำเลี้ยงเพลอยู่วัดบ้างนะสลับ สะสมบุญไว้ครับ ก็มาเชิญบอกเรื่องราวดีๆสำหรับการทำบุญ กะบ่มีอย่างหลายมีแต่บุญนี่แหละที่จะเรา ไม่มีอะไรนำทางเราได้นอกจากบุญกับบาปเราเลือกเอาครับบางที่ก็ ก็ต้องมีบาปแน่มีบุญแน่ซะมันก็บ่มีใครจะจะไปมีแต่บุญอย่างเดียวหรอกเนาะมันก็ต้องมีหลงไปบ้างบาปก็บ่ว่ากันเฮาก็เข้าใจกัน มาสำหรับหมู่บ้านนี่ผู้ใด โชคดีกับอาจารย์ใดก็ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดไปเนาะเราก็มาลงบ้างหยุดบ้างกันแนวทางนั่นแหละครับแล้วก็ถ้าไม่มีแนวทางท่านไหนเล่นเราก็หยุดได้เนาะหยุดพักผ่อน ถ้ามีก็จัดไปครับหลายอาจารย์เนาะ คนเก่งแล้วก็เยอะเหมือนกันมาสำหรับฮานอยของเราวันนี้ก็ วันพฤหัสครับสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ห้าครับสายลูด ลูดห้าวิ่งห้าจัดไป ฟันธงไปที่ห้ากันละกันสายวิ่งสายลูดวันนี้วันพฤหัสบดี หลังจากที่เราก็หยุดพักผ่อนไปหลายวันเราก็มาลุ้นกันต่อ ก็แนวทางนั่นแหละครับแนวทางเนาะ ตัวแน่ตัวแดงครับตัวเน้น ตัวเด่นตัวเน้น ตัวแดง ห้าสอง ห้าเก้าเน้นสองตัว ห้าสองห้าเก้าอะไรลืมเลยห้า จับคู่ครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ห้าเจ็ดครับ ลูดห้าวิ่งห้า ฟันธงไปที่ห้าสายวิ่งสายลูด ฮานอยอาจจะออกแปลก ไปบ้างเนาะบางทีก็อาจจะโดนกินโดนอะไรไปบ้างก็ ผู้ใดบ่ไหวก็ต้องพักนะครับหยุดพักเนาะ ถ้าวันมาไม่ไหวเราก็ต้องหยุดพักครับ สำหรับฮานอยเอายากเหมือนกัน ออกเลขก็ยากเหมือนกันมา ไปต่อครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง สองครับ สอง สองจับคู่ สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้าครับ โอเค ไปต่อครับผม ตกกันครับ ตกกัน ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าครับ ทวนอีกครั้ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าครับ โอเค สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะสายลูดสายวิ่งฟันธงวัดดวงวัดใจ แนวทางล้วนๆแนวทางเลือก ไปต่อสำหรับ จับสามตัวครับ หนึ่งห้าสอง สามห้าสอง หกห้าเก้า สองห้าเก้าครับโอเค แนวทางครับ แนวทางเลือก เป็นเพียงแนวทางให้ มักก็ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม